นะคะสำหรับสูตรนี้สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแพ้แสงแดด หรือว่าผิวหน้าเห่อแดงจากแสงแดด หรือใครที่ออกแดดแล้วมีความแบบแสบหน้านะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายและสามารถทำเป็นประจำได้ทุกวันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้จะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญเขาจะช่วยเรื่องลดอาการไหม้จากแสงแดด หรือว่าใครที่แพ้แสงแดดมาด้วยนะคะ เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้ประมาณสองช้อนชา สองช้อนชาพูนๆก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะสำหรับน้ำผึ้งจะเป็นอาหารผิวชั้นดีนะคะ จะช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณเราให้เนียนนุ่มชุ่มชื้น จะช่วยเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และที่สำคัญเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวสำหรับใครที่มีสิวอักเสบ สิวหนอง หรือว่าใครที่แพ้แสงแดดมานะคะ น้ำผึ้งเราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามิน อี นะคะสำหรับวิตามิน อี เขาจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดผิวแห้งกร้าน ลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา และที่สำคัญเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำด้วยค่ะ วิตามิน อี เราจะใช้หนึ่งเม็ดแคปซูลเล็กๆนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ให้คนอาจจะคนตีแรงๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเนื้อครีมเขาจะเปลี่ยนสีมานิดนึงนะคะ ได้เนื้อครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบสีออกสีใสขุ่นๆนิดๆนะคะหากระปุกมาเก็บไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน วางไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการเลยนะคะ เวลาที่เราออกแดดรู้สึกว่าแสบหน้าหรือว่าผิวหน้าเห่อแดงขึ้นมานะคะ สามารถใช้สูตรนี้มามาร์กผิวหน้าได้เลยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าจะสบายผิวขึ้นค่ะ ก่อนใช้ให้ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะ มามาร์กหนาๆไว้ได้เลยนะคะ และสูตรนี้นะคะไม่ต้องล้างออกเลยค่ะ สามารถมาร์กทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่แพ้แสงแดดมาเยอะๆนะคะ แม่นายแนะนำให้ทำต่อเนื่องทำเป็นประจำนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันจะสังเกตได้ว่าผิวเราจะฟื้นฟูสภาพผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ